ui da ê chạy hả nó yên tập vô lụt nó ê da vừng vừng bán bà nè thì mười năm <cười> <cười> พี <speaking> ่น้องเนาะมันแม่รูปอีหยังเด้พุ่นหลังบ้านหลังเฮือนโาวตาปานมเพิ่นรพี่น้องเนาะเาเปิดภาพขึ้นมาในบัดที่นีเนาะพี่น้องเนาะทางามเพิ่นกําลังอ่าปีนเนาะสิตอกไม้อ่าดิ้วพี่น้องเนาะเจังได๋ก็ต้องขอกราบทักทายสบายดีกับพี่น้อง FC เบิดสูู่สู่คนพี่น้องเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเวรเฮาคือเก่าพี่น้องเนาะเอ้ามาเฮ็ดตกลืมตึมตําลนี่ ได้ได้อยู่บ่อ๋อมันคือจุดฉื่อยังไม่ตกเออยังอยู่บ่โอ้ยอ้าเอ้าเอ้าเด้อโอ้ยมาจะให้ดูเรื่องเมียเลยนี่ไปดินไปทันลูกผัวพลาดเรียกเห็นบอกไอ้ทันนะให้เพื่อนกับพิษอีกแล้วที่ตนโนม <c oughs> khỏi giúp nữa đấy bạn. ừ. này khơi thuyền thế khửn ní. ôi, thấy tụi đấy tận nộp tụi ní không? đó, à, à, khỏi đấy. à, cái vết thím ní ra. ní cả đắt Ồ nhìn cái này bò bỏ ờ, bay chứ đi bày, bày Ủa, Ờ theo khuyển theo lông như nó bảo vào có bọ thì nó ngươi Thịt khuất nhiều <laughs> Ờ, ờ rồi, à, này bó này ạ Ờ chứ xí nhạc nhé cơ nà nhiều tiền không ăn đi Nhiều tiền cái cầu lấy hào nâng như thịt tọng nè mà chấp này Ờ, tập vui cũng phải chăng nữa đấy bọn này, phạt đấy phải chào nó, phạt leo. นจับเับอย่าจับเป็นเฮงเลยเด้อจับบนี่ต้องอปู้นี่ะเห็นว่าสู่ต่างประเทศเป็นเห็นนะเอามืออ่าคัีบมปนั่นแล้วก็ปอกเข้าไปเลยเบื้องข่อยสิบอกสูตรจับนี่ข่นที่เป็นคือข่อยคิดดอกว่า เพิงก่อนเห็นต่างประเทศเห็นเพอห่วะเห็ดันเห็นนจับปลาูเน่ยแต่นมุมเลยจับชีล่ละจับเสวอวค้อนที่นะท่นะเห็ดกระตับเกาบาทหนึ่งมันก็อยู่้ะตักเกาน,นะแต่ว่านี้เขาอยู่รุมเนยมันเห็ดได้คือทึงเห็ดอะออไรขี้เกา้งโอ้ยเนาะมันแจบอยู่วามันบาบเห็ดมาได้ได้ กระเท็บเขาพอดีมันนั่นนะอืมไม่ให้ดอกแต่นมไปอือลอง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 สาธิตใช่ไหมอยู่ดรวมก้อนเหรออืออือจ้ะนั่นแหละมันอยู่เลยกะตอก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 กับาบบนี้เด็กชิได้บาได้แต่ว่าอ่าคอยเห็นพื้นที่นะเลยบอกเจ้าอินะมันแก้ไขได้

กอจในาอยันตดูรุ่เนาะอยาบึงบึงทยมันบาทนี่ทยเะมือน้ำคอยบอกเนี่ยย่อยเฮเฮ้ย้เฮ้้ยเฮ้ยเฮยเฮ้ยเยเก้ Thế nhân hai một viên qua vương trăm hải này Úp Ở đây bò, ở đây đấy Thế nâng nâng cái Ok, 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 ạ Đây bò Tên hết tên nông Mình hình nâng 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 quần phiêng đây Quần phiêng nữa, hùa phiếc Dạ mà nó Đừng hên à, này. Có <laughs> <laughs> chút nhạc cô hiền đây Ui đó lòng lòng nhạc lòng mình lòng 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 lòng

มีขั้นคือปูนเหลือเจท่นอนบ้าน well ุ่มเว้ยเทกันเตียนกันยังเทกันเปื่อนสอบสองสอบพุ่นนี่นี่เนาะสองสอบเฉพาะแต่บทนี่นี่บททั้งหลังอีกพี่น้องเลยโอ้หักแล้วบาทเลยบดทั้งนี้เออค้าก๋วยชันเออบอกอยู่เชื่อคอยมันดีแล้วแต่บิดผู้นับแจกถงยากบาทแรกมันเกิดบทเป็นยัง Ô, tuần <laughs> <laughs> cuối đâu <laughs> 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 rồi nó Giờ người tuần cuối tuần phụ quay bất ẩn nó Khắc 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 phân này nó, kia bà nó đi bà tấn ông Bà khít phân, phía nó Mới thăm đà đây, phía nó

ค่าัดน้อยนะเนาะเก็บประมาณหนึ่งหนี้นะ Bà con hãy đem lên bóng bà con hãy đem lên bóng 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 เนี่ยเราพันเบิ้องอย่นหอมังอนเนี่มันอยากห้อยไปเออ่งเง้ย่กจอืมอย่าด้แปลงผ้าบ่นี่เฉยนี่ผ่าใหญ่ๆนะวมันนานเข่าอ้ยเรแต่นุเป็นวัดเป็นไหเนาะนาน่ ใช้ผ้ามีดขีด khôm Nó lì dù เจไร đi nè, thảo thảo ấy đi, đi. đi, đi, đi. Ừ, thế này, ๆ đi เออมันหนังหวานนะสิบ่ดอก Đôi เล็กเพิ่น Ê ê ê ê โถๆโลดๆๆเอ๊ะๆๆๆๆๆ Tên của nó Ui, ừ. Tục bục vô Nó này cho lượt mọ Khoai nha chỉ tắt nó để với rồi Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ không bỏ lỡ những video à, hết hết đại Ừ. Ủa, một mắt ตอนนั่งบานเลยติดหนึ hmm. ่งชันเนาะแต่ลมเนาะเรือบ่ตอนนังบานเนาหวับเลย dụt phải anh hiển linh như ừ. thế này. Này, này phải này, cái phải này, cái mồm khẩu này, nó, ย่อยยพอแล้วอันกะมันยังอดไปอีเาไปเนะปูยังุู่อยู่นี่เล้วก็อยู่ที่เนาะได้แล้วบอลกลางนบอลกลางเออได้แล้เนาะแล้วผลข้าผลนี้เท่วกแล้วา เดี๋ยวื้อนี้ขึ้นผ้าขึ้นผลพี่น้องเนาะอ่าเบิ่งทาเบิ่งที่ือฝนสิตกนี่แหละพี่น้องเอ้ยเออเดี๋ยวพีออกไปทเบิ่งทางมอเตอร์เพิ่นตัดเนาะอ่าเพราะว่าสิพาก็เดินทางไปหาทางอ่าแม่น้องใหม่เนาะพี่น้องเนาะอ่าอยู่ทางบ้านนาโพไซพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเมืองอัดสะพอนพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเพราะว่าคือวอาแหละเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นโทรมาอ่าขอความช่วยเหลือพี่น้องเนาะ เอาเหอยกระถาเบิ้งถาะส้มให้เด้อพี่้องเด้อตามทับชมเบิ้องนั่กันพี่รองเลยว่าคอบครัวเราบินคอบครัวแบบใดน้อพี่้องเนาะฮดอตาพ่อมแล้วบเอ้าไปน้าโพใช่บ่ไปบ่องหมวบเออเ้บักต้นเขาเนาะเดยวไง คือชุนบ่ออยเรื่อไหนโอ้คือชุนเนี้ยเออดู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 พี่น้องเนาะเนาะโอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ทางเราอยากเด่งคือใจก่อโตลาพีลาน้องไปเพียงคลิปนี้เสร็ก่อนพี่น้องเลยเนาะผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขอพายน้ำไหลายเด้อพี่น้องเด้อเนาะท้ายนี้ทางเราอยากเด่งคือใจก่อกาคเข้าาสบายดีพี่น้องเลย